สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาในเพจครูเอเข้าใจวัยรุ่นนะคะครูเอเป็นครูนะคะ มีอาชีพเป็นครูค่ะ เป็นครู แล้วก็ อยู่กับเด็กวัยรุ่นมาประมาณ 32 ปีโดยประมาณนะ32 ปีโดยประมาณนะคะ ฉะนั้น ด้วยความที่เราสอนเด็กวัยรุ่นเนี่ย เราจะทะลุหมดเลยถึงจิตใจเขา ถึงปัญหาเขา เพราะพฤติกรรมของเขาเนี่ยเราจะเห็นจนชินจนชิน แล้วก็แก้ได้ง่าย เพราะ อยู่กับวัยรุ่นนะคะ ฉะนั้นกว่าจะแก้ได้ง่ายนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์นะคะ มันต้องอาศัยประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหานะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ ฉะนั้นครูขอบอกเลยว่าการแก้ไขปัญหาวัยรุ่นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ฉะนั้น ความที่ครู ข้ามจุดนั้นมาแล้วไง ตอนครูสอนวัยรุ่นใหม่ๆครูก็เครียดนะ ปวดหัวพูดกับเด็กวัยรุ่นนี่มันอะไรกันนักกันนะ <laughs> คือเราแบบว่า เยอะอะ เยอะอะ ปัญหามันเยอะอะ แล้วปัญหาจิปาถะ ปัญหาเขา ปัญหาครอบครัว ปัญหาอะไรอีกมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยว่ามันเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มองเป็นไม่เยอะ เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดา ทุกเรื่องทุกปัญหาค่ะ ทุกเรื่องทุกปัญหานะคะ อาจจะเป็นว่าเราอยู่ใกล้เขามากเกินไปนะคะ เป็นไงบ้างคะ สอบเสร็จแล้ว สอบปลายภาคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกโรงเรียนหรือเปล่าคะ บางโรงเรียนยังไม่ได้สอบปลายภาคนะคะ ปลายภาคนี่ก็สำคัญ แต่ไม่สำคัญเท่ากับงานที่ส่งค่ะนะ ไม่สำคัญเท่ากับงานที่ส่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ คุณพ่อคุณแม่กังวลเหลือเกินว่าต่อไปเนี่ยไม่ได้เรียนออนไลน์เนี่ย กังวลใช่ไหม เหมือนครูเอ๋คิดไว้ไม่ผิดว่ากังวลเรื่องของ การใช้มือถือของลูก เนาะ แล้วพอเขาไม่ได้เล่นเนี่ย เขาไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วเนี่ย เขาจะใช้มือถือเยอะไหม เขาจะไปโฟกัสที่มือถืออย่างเดียวหรือเปล่า เราจะทำยังไงจะจับเขาออกจากมือถือได้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อันดับที่1 ทุกคนแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะ ตัวเองก็ติดมือถือ คุณพ่อคุณแม่บางคนมาก มาก มากจนแบบว่าบางคนเนี่ยเป็นโรค ออฟฟิศซินโดรม ก็คือหมายความว่าปวดหลังเนี่ย แล้วก็เป็นแบบกล้ามเนื้อไม่ผ่อนคลาย อันนี้สำคัญ สำคัญมากเลย ฉะนั้นคุณแม่ก็เลย แบบว่าคิดว่าลูกติดมือถือ ตัวเองก็ต้องเป็นแบบอย่างก่อน ในช่วงปิดเทอมมีเวลาให้ลูกเยอะๆนะคะ ข้อที่1 มีเวลาให้เขาเยอะๆนะคะ อย่าเล่นแต่มือถือ พอลูกคุยอะไรด้วย แล้วเราก็เล่นไปด้วยอย่างเงี้ย จ้าลูก ไม่เข้าใจค่ะ ว่าไง เหรอลูก อ๋อเหรอ อย่างเงี้ย อย่าทำค่ะ ต้องมีการสื่อสารที่ดีกับลูก ลูกคุยอะไร เริ่ม ลิ้นรัว ลิ้นรัวนะคะ ลูกคุยอะไรปุ๊บ เราก็จะต้องทำไงคะ ฟังค่ะ ฟังสิคะ ฟังด้วยความตั้งใจ แล้วลูกจะอยากสื่อสารกับเรา ลูกก็จะมีความสุข ลูกก็จะห่างจากมือถือไป ใช่ไหมคะ หากิจกรรมอะไรทำในบ้านนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะต้องดูมือถือบ้างนะคะ มือถือเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งในชีวิตของคนเราแล้ว เพราะว่าโอนทุกวันนี้คนเขาไม่ใช้ตังค์แล้วนะคะ เป็นนี่ ไปร้านค้า เดี๋ยวนี้นะคะ ร้านชำนะคะ ติดไว้เลยค่ะ ไปถึงก็ยิง แล้วก็โอนเลยค่ะ เท่าไหร่ นะคะ ง่าย สะดวกไม่ต้องจับตังค์กลัวโควิดนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะทำอย่างไร ข้อที่1 ให้ลูกห่างจากมือถือให้มากที่สุด ต้องมีการ ข้อที่1 เมื่อกี้พูดไปแล้วต้องสื่อสารกับลูกนะคะ สื่อสารกับลูก 2 หากิจกรรมทำกับลูก นะคะ หากิจกรรมทำกับลูก ทำอะไรดีอะ ลูกวันนี้แม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวอะ แต่เบื่อกับการสั่งก๋วยเตี๋ยวมาทานแล้วมันไม่อร่อยอะ เราต้องหาวิธีการดีกว่า ซื้ออะไรมา ทำ หรือ เราไปทานที่นู่นเลยดีไหม เขาทำแล้วมันอร่อยนะลูกนะ ใช่ลูก อย่างนี้คือวิธีการ 1 สื่อสารกับลูกบ่อยๆ สื่อสารด้วยเทคนิคการสื่อสารที่ดี 2 หากิจกรรมทำค่ะ อันนี้สำคัญที่สุด 2 ข้อนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำได้ เยี่ยมไปเลยค่ะ ลูกก็จะห่างจากมือถือ ลูกเขาก็จะเห็นคุณค่าเขา แล้วเห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็จะมีความสำคัญกับลูกมากนะคะ เราเนี่ยจะมีความสำคัญกับลูกมากเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ 2 ข้อนี้ทำช่วงปิดเทอมค่ะ 1 ฟังลูก สื่อสารกับลูก 2 ครูย้ำนะคะ ทำไมคะ หากิจกรรมทำร่วมกัน หากิจกรรมทำร่วมกัน ยังไม่พอ คุณพ่อคุณแม่คะ เรื่องเหล่านี้ คุณพ่อคุณแม่หาศึกษาได้จากในเพจต่างๆที่เขามีกัน มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ติดตามได้นะคะ แล้วครูเอมีข้อคิดดีๆอีกมากมายที่เราจะต้องพูดคุยกันในเพจนี้นะคะ เพจครูเอเข้าใจวัยรุ่นค่ะนะคะ การเลี้ยงวัยรุ่นไม่ใช่เรื่องที่ยากนะคะ ถ้าหากเราเข้าใจเขา สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ